อย่าไปคิดเองอ่ะตอนนี้พี่น้ำอยู่ใน TikTok นะคะฝากบอกคุณแม่หน่อยค่ะว่าถ้าต้องการนมอยู่ที่ไหนคะ
อ๋ออยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่ทำงานอะไรคะ
อยู่กรมป่าไม้ค่ะ
ค่ะแนะนำคนอื่นๆคุณแม่คนอื่นหน่อยค่ะที่อยู่ในชะอำหัวหินเพชรบุรีค่ะ
ถ้าสนใจนะคะแนะนำพี่น้ำเลยค่ะ
ค่ะอันนี้คุณแม่คลอดมากี่วัน
4 วันได้แล้วค่ะ
ก่อนเจอพี่น้ำได้นมไหม
ไม่มีน้ำนมเลยค่ะ
โอเค
นี่คือน้ำนมที่พี่น้ำจัดให้ในวันนี้ค่ะ
แล้วมันดีไหม
ดีค่ะ
แล้วมันเจ็บตามที่เรากลัวไหม
ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะเจ็บ
อยู่กับตัวเองเจ็บกว่าไหม
เจ็บแต่ทนได้ค่ะ
โอเคก็เพราะเต้าเราคัดนะลูกใช่ไหมคะ
ใช่
เราช่วยบอกพี่หน่อยเราคลอดโรงพยาบาลอะไรลูก
หนูอยู่คลอดที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าค่ะ
เพชรบุรี
เพชรบุรีค่ะ
ลูกคลอดมาน้ำหนักเท่าไหร่คะ
4,070 กรัมค่ะ
จริงเหรอคะทำไมหนักขนาดนั้นกินอะไรเข้าไปคะตอนตั้งครรภ์น่ะ
<laughs> ทุเรียนค่ะ
จริงเหรอ
ยายบำรุงทุเรียนทุกอาทิตย์เลย
โอเคงั้นใครอยากมีน้ำนมใครอยากให้ลูกตัวหนักต้องกินอะไร
ทุเรียนค่ะ
<laughs> อยากมีนมต้องเจอใคร
เจอพี่น้ำค่ะ
ดีมากค่ะตอนนี้คลอดวันที่เท่าไหร่
จะได้แบบนี้เลย
วันนี้คลอดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่4ค่ะ
วันที่4นะคะโอเค
ถ้าเจอพี่น้ำก็จะได้แบบนี้นะคะ
เรากำลังจะทำฟาร์มนมแม่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคพี่น้ำดีใจนะคะที่หนูเลือกพี่เนาะอ่ะคราวนี้พี่น้ำจะอยู่เพชรบุรีหัวหินเนี่ย4 เดือนก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกุมภามีนาดังนั้นเนี่ยแม่ที่หัวหินเพชรบุรีชะอำเนี่ยได้สิทธิพิเศษค่ะราคากรุงเทพนะคะซึ่งถูกมากนะคะปกติมาชะอำเนี่ยราคาแพงกว่านี้โอเค
ค่ะ ถ้าได้แบบนี้คุ้มนะคะ
ฝากนิดนึงคุ้มนะแล้วนมแม่ไม่ได้กินแค่กินไปอย่างนั้นหรือกินไปแค่3
<laughs>
เดือนนะคะกิน6 เดือน1 ปี2 ปีเป็นนมแม่ล้วนไม่กินนมผงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปคำนวณค่านมผงก่อนไปว่าใช้ค่านมผง2 ปีเป็นเงินเท่าไหร่ เนาะอ่ะฝากคนอื่นหน่อยว่าเราได้นมแม่มาอยากได้นมให้ทำยังไง
ติดต่อพี่น้ำค่ะ
ตามพี่น้ำโอเค
<laughs> ถ้าอยากได้แบบนี้ติดต่อพี่น้ำนะคะ
โอเคอันนี้ลูกเข้าเต้าหรือยัง
เริ่มเข้าแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้น้ำนมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องติดต่อพี่น้ำค่ะ
ทางเลือกเนาะลูกเนาะ เราคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอด
ผ่าคลอดค่ะ
งั้นผ่าคลอดได้นมช้ากับคลอดธรรมชาติได้นมช้านมเร็วจริงไหม คิดว่าจริงไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูท้องแรก
ไม่รู้ ท้องแรก
อันนี้หนูบอกไม่ได้
ถูกอ่ะโอเคพี่จะบอกงี้ คนที่คลอดธรรมชาติวันนี้ยังไม่มีนมก็เยอะแยะ
ค่ะ
งั้นดังนั้นเนี่ยผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติไม่ได้บอกว่านมมากหรือนมน้อยนะคะแต่ลูกเราต้องกินหลังคลอด2
ค่ะ
ชั่วโมงต้องกินแล้วดังนั้นเนี่ยอย่ารอเรื่องนมเพราะไม่งั้นนมจะทำให้เราเสียโอกาสในการสร้างนมนะคะโอเคค่ะเพชรบุรีชะอำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ